สวัสดีนะคะขอเชิญน้องเพลิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นทีมของพี่วาดเองนะคะ วันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในส่วนของเรื่องของ Wedding Planner
ค่ะพี่ว่า
ในเรื่องของพิธีกรแล้วก็รันคิวงานของทีมเราเองเนาะ
ค่ะ
ซึ่งหลาย ๆ คนเจ้าบ่าวเจ้าสาวหลาย ๆ คู่เนี่ยก็สงสัยแหละว่าเอ๊ะ Wedding Planner หรือว่าพิธีกรรันคิวเนี่ยจำเป็นต้องมีในงานหรือเปล่า
โอ้ยจำเป็นมากค่ะอันเนี้ยเป็นแบบสำคัญแรกๆเลยของการแต่งงานค่ะเพราะว่าทีมรันคิวอะต้องคอยดูแลขั้นตอนลำดับพิธีการของบ่าวสาวค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ถ้าไม่มีนี่เป็นยังไงคะวุ่นวายไหม
วุ่นวายค่ะอาจจะมีแบบว่าอุบิเหตุอะไรหน้างานอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดมีทีมรันคิวอะเราก็เหมือนกับให้เขาอะคอยดูแลหน้างานให้เราด้วยอะค่ะ
อย่างที่พี่วาดบอกไว้นะคะ หลาย ๆ คนแบบสงสัยว่า Wedding Planner คืออะไร
ค่ะ
อ๋อรันคิวคืออะไรแตกต่างกันหรือเปล่าสองหน้าที่นี้นี่มีความแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยเนาะน้องเพลิร์นเนาะเพราะ Wedding Planner เนี่ยก็จะเหมาะกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ไม่มีเวลาในการเตรียมงาน
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่วาด
ไม่มีเวลาในการเตรียมงานเลยบอกว่าต้องการผู้ช่วยที่จะไปแบบติดตามเหมือนสิงกันเงาตามตัวเลยทีเดียว
ใช
นะคะไปไหนไปกันอยากลองชุดเราพาไป
่ ใช่ค่ะ
อยากได้อะไรเราจัดหาให้ แต่ว่าก็ถูกควบคุมด้วยงบประมาณของคู่บ่าวสาว อันนี้หน้าที่ของ
ใช่ค่ะ
Wedding Planner ก็คือการวางแผนให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่ก็เหมือน
ไม่ว่า
ค่ะก็เหมือนเปรียบเสมือนแบบเพื่อนคู่คิดให้กับบ่าวสาวเลยต้องคอยดูงบประมาณต่างๆให้คอยดูแบบว่าทีมงานคัดเลือกให้บ่าวสาวค่ะ
ค่ะ เหมือนเป็นเลขา
ถูกต้องค่ะพี่ว่า
ในส่วนของรันคิวบอกว่า โอ๊ยแต่ว่าเรามีเวลาเหลือเฟือ เราเตรียมงานเองก็ได้ เราทำเองได้หมดอยู่แล้ว เราดีลงานเองได้อยู่แล้ว อันนี้ใช้แค่รันคิววันงานก็พอ เพราะว่ารันคิววันงานก็ทำหน้าที่แทนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
ยกเว้นถ่ายหน้าแค่ backdrop เท่านั้นใช่ไหมที่เราไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เราทำนั่นคือประสานงาน
ถูกต้องค่ะ
กับทุกฝ่ายน้องเพลิร์นหน้างานน้องเพลิร์นทำอะไรบ้าง
โอ้ย
เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราไปถึงหน้างานปุ๊บน้องเพลิร์นทำอะไรก่อน
ได้เอาตั้งแต่เริ่มงานหมั้นก่อนนะคะก็คืองานหมั้นนะสมมติว่าเป็นพิธีไทยอะค่ะก็คือเราจะดูพิธีสงฆ์ก่อนอันดับแรกใช่ไหมคะแล้วก็ไปดูเลยโต๊ะหมู่บูชาค่ะมีพวงมาลัยไหมมีสายมงคลไหมมีแป้งเจิมไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คอยดูประสานคนที่แบบว่าที่นิมนต์พระมาค่ะว่าพระท่านจะมาถึงกี่โมงเริ่มสมมติ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีว่าการดีลกับพระนี้เป็นเรื่องยาก
ใช่ ใช่ค่ะพี่ว่าอันเนี้ยต้องแบบคอยแบบมีละเอียดแบบว่าเราต้องขอเบอร์โทรคนขับรถไว้เลยอะค่ะหน้างาน
ใช่ไหมคะ เออเพราะว่าเราต้อง recheck ใช่ไหมว่า
เพิ่นก็จะคอยโทรเช็ค
ตอนนี้พระท่าน มาถึงไหนแล้ว ใกล้ถึงหรือยังเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องแบบไปเตรียมรับพระหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
อาสังฆทานมีไหม
ถูกต้องมี
เออ
อะไรใส่บาตรบ้างบ่าวสาวเตรียมอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยเช็คดู
อา แล้วถ้าเกิดมันขาดไปอะทำไงน้องเพลิร์น
อ๋อหมายถึงว่า อาหารที่
ของนั้นมันขาดไปของชิ้นนั้นขาดไปทำยังไง
เหมือนอย่างเช่นอะไรคะพี่ว่า
เช่นดอกไม้หายไป
โอ้ดอกไม้หายไป
หาไม่เจอ
ง่ายๆค่ะหน้างานค่ะคือทีมงานไปเดี๋ยวไปดูข้างๆให้
ไปจัดการให้ใช่ไหม่คะก็คือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะด้านหน้างานในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ในเรื่องของการเช็คของต่างๆนี่คือสิ่งที่รันคิวหน้างานทำถูกไหมคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคอยเตรียมคนต่างๆด้วยพานขันหมากอะไรเงี้ยค่ะคนถือพานมาหรือยัง
แล้วก็ จำเป็นต้องใช้พานของเราไหม ของทีมเราเอง
พาน อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ใช้ของสี่พัดก็ได้ขอ่งใครก็ได
สามารถใช ค่ะ
้
ใช่ค่ะ
เนาะเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าจะต้องใช้ของทีมเราทั้งหมดเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกรูปแบบที่เราชอบได้
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าหน้างานเนี่ยเราก็จะเป็นคนจัดแจงจัดการจัดเตรียมให้
ใช่ ใช่เราก็จะคอยเช็คให้บ่าวสาวค่ะว่ามาถึงหรือยังมีอะไรขาดไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เนาะ ค่ะ แล้วในส่วนของผู้ใหญ่กังวลมากเลยผู้ใหญ่บอกว่าโอ้แล้วจะทำอะไรถูกไหมเนี่ยเราก็เพิ่งจัดงานกันมาแค่ครั้งเดียวเองงานนี้เป็นงานแรกของครอบครัวเลยจะทำอะไรถูกไหมหน้าที่ของรันคิวล่ะทำอะไรช่วงนั้น
โอ้ โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่ว่าพอถึงหน้างานอ่ะเราจะเช็คบ่าวสาวเลยคุณพ่อคุณแม่มาหรือยังเฒ่าแก่มาหรือยังอะไรเงี้ยค่ะทีมงานก็จะคอยเข้าไปบีบท่านก่อนว่าลำดับถัดไปค่ะต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้นะคะพิธีการเริ่มกี่โมงอะไรเงี้ยเราต้องคอยแจ้งท่านนะคะ
ค่ะ อืม โอ้โหแล้วชุดไทยเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้องเพลิร์นเป็นไง
ใช่ โอ้ยบ่าวสาวใช
ใส่ยากห่รือจะเป็นชุดงานมั่นแบบบานๆมาโอ้โหจะทำยังไงดีอ่ะพี่แบบว่ากังวลไปหมดเลยจะเดินจะลุกจะนั่งอ่ะพี่มีคนแบบคอยช่วยจัดชุดไหมคะ
มีค่ะทีมงานรันคิวอะค่ะต้องคอยประกบบ่าวสาวอยู่แล้วค่ะแต่คือถ้าสมมติว่าเราจ้างทีมรันคิวอะเราจะรู้
อืม
step งานใช่ไหมคะเราจะแบบไม่ไปบังช่างภาพอะไรเงี้ยค่ะเราจะคอยรู้ว่าตอนเนี้ยเราต้องเข้าได้อันเนี้ยเรา
อ่า อืม
เหมือนกับว่าจังหวะเนี้ยเราสามารถเข้าได้หรือเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราจะคอยดูช่างภาพด้วย
เราไม่ได้ดูแค่
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเราไม่ได้ดูแค่รายละเอียดเฉพาะบ่าวสาวเฉพาะเพื่อนเฉพาะญาติหรือคนที่เกี่ยวข้องในพิธีแต่เรายังดูรายละเอียดไปถึงภาพรวมของงานทั้งหมดใช่ไหมคะว่า
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
คอยอำนวยความสะดวกได้ง่ายๆอย่างนี้ไหมคอยอำนวยความสะดวกให้กับทีมช่างภาพช่างวิดีโอหรือฝ่ายทำงานฝ่ายอื่นๆไม่ว่าจะสถานที่ก็ดีอะไรก็ดีว่าเขาก็ต้องทำงานสะดวกด้วย
ใช่ ใช่ค่ะสถานที่ด้วยใช่ ถูกต้องค่ะ
นั่นคือหัวใจหลักของการรันคิวงาน
ใช่ค่ะ
ก็คือการที่เราจะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยมีความสะดวกสบายมีความเรียบร้อยของงานที่เกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ลดความกังวลของคู่บ่าวสาว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งหน้าบึ้งหรือนั่งหน้าเครียดหน้างานว่าจะทำอะไรถูกต้องหรือเปล่าหรือว่า
ใช่
คนนู้นมาหรือยังคนนี้มาหรือยัง
ใช่ค่ะ
หน้าที่ตรงนี้รันคิวทำให้ทั้งหมดเลย
ใช่บ่าวสาวแบบยิ้มอย่างเดียวเลย
ทีนี้ เคล็ดลับในการเลือกทีมรันคิวที่ถูกจริตตอนนี้ทีมรันคิวเนี่ยเยอะมากเยอะเหมือนดอกเห็ดเลยแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีวิธีแนะนำบ่าวสาวไหมคะว่าเอ๊ะเราจะเลือก
อืม
ทีมรันคิวที่ถูกจริตกับเราเนี่ยยังไงดี
ค่ะเหมือนสมมุติว่าเราเลือกมาสัก2-3ทีมค่ะพี่ว่าน
ค่ะ
เราจะดูจากประสบการณ์ของเขาก่อนเราเข้าไปดูในเพจเขาก็ได้ค่ะว่าเออเขาแบบมีประสบการณ์มากี่ปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอเราเลือกได้ใช่ไหมคะเราก็ลองเข้าไปคุยกับเขาก่อนถ้าเราคุยแล้วคลิกแบบโอเคอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช่แล้วก็เลือกได้ค่ะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ชอบแหละ ที่น้องเพลินพูดมานะคะก็คือ
อืม
วิธีการง่ายๆเลยหนึ่งไปดูจากเพจเขาก่อนน่าเชื่อถือหรือเปล่ามีตัวตนจริงไหม
อืม ใช่ค่ะ
ทำงานมาแล้วกี่ปีประสบการณ์เยอะมากพอที่จะให้มารับผิดชอบวันสำคัญของเราได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะต้องแบบสามารถแก้ไขสถานการณ์หน้างานได้ไหม
อ่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พอเราเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเอาวะทีมนี้โอเคแล้วปุ๊บเราก็เข้าไปคุย
ใช่ค่ะ
พอคุยเสร็จปุ๊บคุยไปคุยมาถูกจริตกันหรือเปล่าชอบสไตล์การคุยชอบสไตล์วิธีการทำงานของเขาไหม
อืม การคุยหรือเปล่าอืม ใช่ค่ะ
ถ้าชอบค่อย
จองเลยค่ะ
ต่อไป <laughs> ค่อยจองกันนะ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
วิธีการง่ายๆเลยนะคะเพื่อที่จะไม่เกิดดราม่าหลังจบงานนะคะอย่างที่น้องเพลินบอกมาคือการที่เราดูแหล่งน่าเชื่อถือก่อน
ใช่ค่ะ
นะคะดูจากการบอกต่อ
อืม
ต่อกันมานะคะว่ามีการบอกต่อมีการทำงานมานานแค่ไหนมีตัวตนจริงหรือเปล่าอันนี้สำคัญมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของพิธีกรน้องเพลิน อันนี้เวลาเรารับงานเนี่ยเราจะรู้เลยว่าบางที เจ้าบ่าวเจ้าสาวเองเนี่ยเขาก็อยากได้เพื่อนหรือว่าญาติเนี่ยมาทำหน้าที่พิธีกรเหตุผลง่ายๆเลยของคู่บ่าวสาวคือ
เป็นกันเอง <chuckles>
อยากให้บรรยากาศ เป็นกันเองมีความสนุกสนานเพราะเขารู้จักกับเรานี่เขาน่าจะแบบว่า
ค่ะ อืม
รู้จักสนิทสนมกับเรามันน่าจะแบบดูให้บรรยากาศเป็นกันเองได้จริงๆแล้วเป็นยังไง
อืม ค่ะ จริงๆถามว่าได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าบ่าวสาวอะบางทีลำดับพิธีกรอะถ้าสมมติเอาเพื่อนมาใช่ไหมคะบางท่านน่ะอาจจะไม่รู้ลำดับขั้นตอนลำดับขั้นตอนมันอาจจะแบบตะกุกตะกักหรืออะไร
ค่ะ
dead air อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะบ่าวสาวอะรับตรงนั้นได้ไหมถ้ารับได้ก็โอเคแต่ว่าแนะนำว่าให้แบบจ้างพิธีกรที่เป็นมืออาชีพดีกว่าเขาจะรู้ลำดับขั้นตอนทุกอย่างมาค่ะใช่ค่ะ
อืม นะคะก็จากประสบการณ์ตรงของพวกพี่ๆเลยพี่วาดเองทำหน้าที่ในส่วนทั้งพิธีกรงานแต่งงานในส่วนของการรันคิวงานบางงานพี่วาดเองก็ไปวิ่งรันงานเหมือนกันนะคะก็มีเพื่อนๆมีญาติๆเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ขึ้นมาเป็นพิธีกรด้านบนเวที หลายๆงานเราก็เจอทั้งดีแล้วก็ไม่ดีคละเคล้ากันไปเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่ ไม่ค่อยดีมันก็มีเยอะเหมือนกันนะมันค่อนข้างมีเยอะเพราะว่าหนึ่ง
มันก็มีเยอะใช่ค่ะ
ด้วยความที่ไม่ใช่พิธีกรมืออาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็อาจจะคุยเก่งกับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนสนุกสนานสำหรับเพื่อนๆในการพูดคุยกันเนาะ
ใช่ อืม ค่ะ
แต่ว่าพอมันมายืนอยู่บน stage แล้วเนี่ยมันอีกเรื่องนึงเลย
อืม ถูกต้องค่ะพี่ว่า
มันไม่ใช่แค่เรื่องความสนิทสนมอย่างเดียวแล้วมันคือเรื่องของการ
อืม
control งานทั้งงานให้มันดูน่าสนใจน้ำเสียงการใช้จังหวะในการพูดคุย
ถูกต้อง
กับ บ่าวสาว การเล่นการหยิบมุกต่างๆ ที่นำมาใช้
ใช่บางที
ในช่วงบนเวทีเป็นไงฮะ
ใช่บางทีเขาเหมือนกับเขารู้มุกกันเองอะแต่ว่าแขกในงานจะไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะพี่วาด
กริปเป็นเขาเรียกว่ามุกกริป
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
เงียบกันกริบเลยนะคะในงานนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับการใช้เพื่อนๆหรือใช้ญาติๆถามว่ามีได้ไหมมีได้ถ้าเรามั่นใจและเรายอมรับได้ที่มันอาจจะมีข้อผิดพลาดที่มันอาจจะเกิดขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือพอมันเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติปุ๊บอะ
อืม
เวลาที่มันมีอะไรก็ตามที่มันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
จะพูดไม่ได้ใช่
มันพูดไม่ได้มันตำหนิกันไม่ได้เพราะว่านั่นคือเพื่อนเรามันก็จะเสียน้ำใจซึ่งกันและกันเพราะว่าเขาอาจจะมาช่วยงานเราฟรี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
มันเป็นเรื่องของน้ำใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันเนี้ย มันก็เป็นเรื่องกระอักกระอ่วนใจในคู่บ่าวสาวหลายๆคนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแต่แนะนำถ้าเป็นแบบพิธีงานหมั้นเงี้ยค่ะจ้างพิธีกรมืออาชีพดีกว่า
นะคะ โอ้อันนี้แทบจะ 100% เลย
ว่า ใช่ค่ะพี่วาด
นะคะว่าใช้เถอะใช้นายพิธีที่ทำหน้าที่นายพิธีหลายๆคนเนาะน้องเพลินพูดแบบนี้ดีเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าเอ้ยนายพิธีกับพิธีกรมันแตกต่างกันไหมมันก็แตกต่างกันนะเพราะว่า
อืม อืม แต่
นายพิธีเองเนี่ยจะต้องรู้ในเรื่องของพิธีการ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับงานมั่นทั้งหมดรู้เนี่ยไม่ได้รู้แค่ผิวเผินนะต้องรู้ลึกรู้จริงเพราะว่า
อืม ใช่
ในงานมั่นเนี่ยประเพณีและความเชื่อของแต่ละบ้าน
แต่ละบ้านใช่ค่ะ
มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนายพิธีเป็นส่วนสำคัญ
อืม ถูกต้องค่ะ
ที่จะ ทำให้แขกในงานหรือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความเข้าใจเหมือนกันนะคะเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นคนคอยห้ามทับว่าอย่างนั้น
ค่ะ ใช่เพราะว่าแต่ละญาติแต่ละฝ่ายอะบางทีความเชื่อมันอาจจะไม่เหมือนกันคนนี้บอกว่าอ้าวต้องอย่างงี้สิคนนี้ต้องเธอต้องแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาจากคนละภาค
อืม ใช่ค่ะพี่วาน <chuckles>
เจ้าบ่าว <laughs> อาจจะภาคใต้เจ้าสาวมาจากภาคอีสาน
อา อีสานใช่
แค่นี้ความจัดงานการจัดงานประเพณีและความเชื่อก็ต่างกันแบบสุดโต่งอยู่แล้ว
ใช่ มันต่างกัน ใช่ค่ะ
ภาคอีสานเป็นไงฮะต้องมีบายศรีสู่ขวัญ่
ใช ค่ะมีแบบไหว้ผีอะไรอย่างงี้ด้วยนะภาคอีสานอะ
ภาคใต้เป็นไง มีพานมีอะไรนะเขาเรียกหัวคอคาง
<chuckles>
เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วอ่ะพานขันหมากของอีสานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมการเรียกหรือว่าประเพณีมันต่างกันเพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวกลาง
ใช่ ใช่ อีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
ในการเข้าไปดูแล
ถูกต้องค่ะ ใช่เพื่อให้แบบขั้นตอนมันแบบว่าเหมือน smooth แล้วก็ถูกใจทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะทีนี้ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะมีทีมอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในงานไปวิ่งในงานเขาดีไหม
โอ้ยสำคัญมากๆค่ะยังไงก็ต้องมีค่ะทีมรันคิวใช่ค่ะ
ต้องมีเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่างานที่คุณเตรียมมาไม่ว่าจะจัดสถานที่สวยหรูขนาดไหน จ้างตกแต่งราคาแพงแค่ไหนร้านชุดแต่งงานเราใช้อย่างดีช่างแต่งหน้าที่เราเลือกเฟ้นด้วยราคาแพงๆอย่างดีแต่ เรามาตกม้าตายในวันงานไอ้สิ่งที่เราเตรียมมาทั้งหมด
ใช่
ตั้งแต่ต้นยันจบ
ใช
มัน่มาจบที่วันงานเนี่ย ไม่ได้
ใช่ค่ะเราแบบอยากเก็บความรู้สึกดีๆไว้ดีกว่าเนาะเป็นความทรงจำในแบบงานแต่งงานของเราครั้งหนึ่งในชีวิตอะพี่ว่าเออจ้างเถอะ
ใช่ไหมคะ ไม่อยากให้ใช้คำว่ารู้งี้
ใช่ ใช่
หลังจบงานแล้วใช้คำว่ารู้งี้จ้างดีกว่า
<laughs> จ้างดีกว่าอืม
รู้งี้ใช้พี่ดีกว่ารู้งี้ยอมเสียเงินดีกว่าอย่าใช้เพราะมันสายไปแล้ว
ใช่ค่ะมันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
เป็นไงคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆนำมามอบให้กับลูกค้าของ
โอ้
Phothalai Bangkok ด้วย
มีค่ะก็คือ2วันนี้นะคะวันที่8วันที่9ค่ะก็คือทางทีมพี่วาดนะคะวาด Wedding Planner ค่ะก็จะมีส่วนลดให้นะคะส่วนลดพิเศษสำหรับ Phothalai เลยสำหรับลูกค้า Phothalai นะคะก็คือ ส่วนลด1,500 บาทค่ะต่อแพ็กเกจต่อรอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็สำหรับเฉพาะลูกค้า Phothalai เท่านั้นนะเพราะต้องย้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ว่าของเราเนี่ยไม่ค่อยได้ออกบูธที่ไหน
ใช่ค่ะพี่วาด
สักเท่าไหร่แล้วก็ไม่เคยมอบส่วนลด ให้ใครเยอะขนาดนี้เพราะว่าตอนแรกที่คิดส่วนลดมาน้องเพลิร์นก็แอบตกใจว่าเอ๊ะทำไมพี่ว่านลดเยอะขนาดนี้เขียนตัวเลขผิดหรือเปล่าจริงๆไม่ผิดนะคะเป็นส่วนลดพิเศษจริงๆที่เราต้องการมอบให้กับคู่บ่าวสาวที่จองกับ
เยอะขนาดนี้ใช่ ใช่
Phothalai ภายในวันที่8และ
วันที่ 9ใช่
9 มิถุนายนนี้เท่านั้น
ค่ะ2วันนี้เท่านั้นค่ะ
ออกไปข้างนอกหลังจากงานนี้ไม่ได้แล้วจริงๆนะคะขออนุญาตเป็นราคาปกติเท่านั้นนะคะเอาละค่ะก็สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะเราก็ได้มาพูดคุยนะคะกับทีมของ
ใช่ค่ะไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะพี่วาด
Wedding Planner พิธีกรและรันคิวงานนะคะอีกหนึ่ง item ในงานแต่งงานนะที่ไม่อยากให้คู่บ่าวสาวเนี่ยพลาดเลยจริงๆนะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งเราก็จะกลับมาพบกันกับ guest speaker ในช่วงเวลาถัดไปนะคะสำหรับเวลานี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเบรกสักครู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ